สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับ วันนี้แอดจะมา spoil ข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับ เรามาติดตามผลงานของคาวาซากิฟรอนตาเล่พบกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวกันก่อนเลยนะครับทำไมเราต้องมาติดตามผลงานของคาวาซากิฟรอนตาเล่กับเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้นะครับค่าสัมประสิทธิ์ของไทยนะครับอย่างไม่เป็นทางการก่อนที่จะแข่งขันในแมตช์นี้นะครับ ตอนนี้ไทยจะอยู่ที่อันดับที่สามนะครับ เราต้องลุ้นให้คาวาซากินะครับฟรอนตาเล่ต้องชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ของไทยจะได้แซงมาเป็นที่สามนะครับ ส่วนจีนก็จะตกไปอยู่อันดับที่สี่นะครับ ซึ่งเกมเมื่อวานนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็บุกไปชนะยะโฮดารุนดัสซิมนะครับทำให้ไทยลีกนะครับได้คะแนนดิบเพิ่มมาเป็น สาม คะแนนบวกกับโบนัสเข้ารอบ แปด ทีม หนึ่งจุดห้า คะแนนนะครับรวมคะแนนดิบแล้วนะครับ สี่จุดห้า คะแนน หารเฉลี่ย สี่ ทีมนะครับได้คะแนนเพิ่มอีก หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า คะแนนนะครับทำให้ไทยลีกนะครับมีคะแนนแบบเรียลไทม์ณตอนนี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดแปดเจ็ดสาม คะแนนนะครับแซงขึ้นเป็นอันดับที่ สาม ของเอเชียในโซนตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผลการแข่งขันนะครับคาวาซากิได้ประตูจากซาซากินะครับในนาทีที่ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็อีริกสันนาทีที่ หกสิบสี่ อีโตะในนาทีที่ หกสิบแปด แล้วก็มาซิลินโยนะครับในนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่งครับคาวาซากินะครับในแมตช์นี้ก็ชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนผลประตูรวมนะครับคาวาซากิก็ชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าสัมประสิทธิ์ของไทยลีกก็จะแซงลีกของจีนขึ้นไปอันดับที่สามนะครับโดยที่โควต้าของลีกไทยก็จะได้ตามนี้นะครับไทยลีกนะครับก็จะได้โควต้าเอเชียนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเป็น เอ ซี แอล Elite ครับซึ่งเป็นถ้วยใหญ่ที่สุดนะครับสองบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ เอ ซี แอล ทู นะครับซึ่งรองมาจากถ้วย เอ ซี แอล Elite นะครับเป็นหนึ่งบวกศูนย์ ทีมนะครับก่อนอื่นนะครับที่เราได้ค่าสัมประสิทธิ์เยอะขนาดนี้นะครับต้องยกเครดิตให้ทางบุรีรัมย์ด้วยเนาะแต่ส่วนสโมสรอื่นนะครับที่ได้ไปก็ไม่ใช่ว่าจะไปเยอะอย่างเดียวนะครับเราต้องชนะมาเยอะๆด้วยนะครับถ้าไปเยอะแล้วก็แพ้กลับมาบ่อยๆค่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้มันก็จะลดลงตามลำดับนะครับเรามาอัปเดตรายชื่อ แปด ทีมสุดท้ายที่จะเข้ารอบ เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า กันดีกว่านะครับฝั่งตัวแทนจากเอเชียตะวันตกนะครับก็มีอัลอานัสเซอร์นะครับอัลซาดอัลฮิลาสอัลอาลีนะครับตัวแทนจากเอเชียฝั่งตะวันออกก็จะมีโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่กวางจู เอฟ ซี นะครับแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับส่วนการจับฉลากนะครับแปดทีมนะครับตะวันตกพบตะวันออกนะครับจะแข่งแบบคัดออกนัดเดียวเลยนะครับไม่ใช่เย่าเยือนนะครับก็จะจับฉลากกันช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาเก็บตกประเด็นดราม่าของบุรีรัมย์ที่ชนะยะโฮไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นิดนึงนะครับพอดีมันยังไม่จบนะครับมันยังมีดราม่าอยู่นิดนึงทางด้านกองเชียร์ทางยะโฮก็ร้องไห้กันทั้งเมืองนะครับเกม เก้าสิบ นาทีนะครับที่สนามสุลต่านอิบราฮิมนะครับสเตเดียมมีมีความดราม่าก็คือระดับ ห้า ดาวนะครับเมื่อทางบุรีรัมย์นะครับถูกมองว่าเป็นรองอย่างยะโฮดารุนดัสซิมนะครับก่อนเกมนี้นะครับสำนักฟุตบอลต่างๆของยะโฮนะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าทางบุรีรัมย์นะครับเป็นรองอย่างมากนะครับแล้วก็คาดว่ายะโฮก็น่าจะอัดไปหนึ่งหรือสองลูกนะครับในเกมหรือว่าเต็มที่ก็ไม่น่าจะถึงกับแพ้นะครับน่าจะเสมอได้คือเพจของฟุตบอลทางมาเลเซียนะครับเขามีการวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมยะโฮถึงจะชนะบุรีรัมย์ได้นะครับถ้าเป็นสถิติจริงๆนะครับก็คือทางยะโฮนะครับก็เป็นแชมป์ซูเปอร์ลีกนะครับเป็นสมัยที่สิบเอ็ดติดต่อกันมันผูกขาดไปหมดนะครับสิบเอ็ดนัดไอ้สิบเอ็ด สิบเอ็ดปีติดต่อกันเนี่ยครับแล้วก็ในลีกนะครับทำสถิติสุดโหดนะครับไร้พ่ายนะครับแปดสิบเกมติดต่อกันตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในบ้านส่วนในถ้วยนี้นะครับยะโฮนะครับเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับสถิตินะครับก็ชนะโปฮังสตีลเลอร์มาห้าประตูต่อสองนะครับแล้วก็เสมอบุรีรัมย์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับชนะฮุนไดไปสามประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวไปสามประตูนะครับก็รวมชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ศูนย์นะครับยิงไปสิบเอ็ดนะครับเสียสองแล้วก็คลีนชีทไปสามนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับเป็นการแพ้ในบ้านครั้งแรกในรอบสามสิบเอ็ดเกมเลยนะครับของทุกรายการโดยสถิติก่อนหน้านี้นะครับไร้พ่ายในรังมาแล้วนะครับสามสิบเกมรวดเป็นการชนะมากที่สุดถึงยี่สิบเก้านัดแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับและเกมในนั้นก็คือการเจอบุรีรัมย์ใน เอ ซี แอล รอบลีกนั่นเองนะครับเท่ากับว่าคู่นี้นะครับดวลกันมาสามครั้งนะครับยะโฮนอกจากจะชนะบุรีรัมย์ไม่ได้แล้วนะครับก็ยังยิงประตูบุรีรัมย์ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสถิติต่างๆนะครับว่าเขาเป็นแชมป์มาแล้วแล้วก็ไม่เคยแพ้ใครในบ้านนะครับแล้วก็สิ่งที่อย่างหนึ่งนะครับก็คือแฟนบอลเข้ามาในเกมนี้เยอะมากนะครับ สี่หมื่น กว่าคนนะครับเขาก็เลยคาดหวังว่าเกมนี้จะต้องเป็นชัยชนะของยะโฮให้ได้นะครับสิ่งที่ดราม่าแล้วก็ทำให้แฟนบอลของทางยะโฮนะครับแฟนบอลมาเลเซียซะด้วยซ้ำนะครับที่รู้สึกว่าเสียใจแล้วก็อับอายนะครับเพราะมันเป็นศึกของสโมสรฟุตบอลนะครับว่าไทยลีกกับมาเลเซียลีกเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นการยืนยันนะครับว่าสโมสรอันดับหนึ่งของอาเซียนณเวลานี้คือใครส่วนดราม่าอันที่สองนะครับก็เกิดขึ้นในเกมมาแหละครับที่นาทีแรกนะครับที่ทางกองหน้าเขายิงเข้าไปนะครับแต่มันก็ล้ำหน้าอันนี้อันล้ำหน้าอันแรกส่วนอันที่สองนะครับก็คือในช่วงของทดเวลาบาดเจ็บนะครับที่ทางยะโฮ ตามหลังบุรีรัมย์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่กองหน้าของทางยะโฮยิงเข้าไปอ่ะแต่กรรมการก็ไม่ให้ประตูนะครับก็เอาง่ายๆเลยก็เปิดด้วย วี เอ อาร์ แล้วก็ปิดด้วย วี เอ อาร์ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทางแฟนของยะโฮช้ำใจนะครับแล้วก็มีประเด็นดราม่าก็ดราม่าที่สามนะครับก็คือในส่วนของผู้เล่นนะครับคือนักเตะสองคนนะครับนักเตะท้องถิ่นสองคนที่ลงให้กับทีมนะครับที่น่าสนใจนะครับหรือน่าจับตามองก็จะมีสุพนัทเหมือนตานะครับไอริสอาร์มานนะครับเปรียบเทียบกันนะครับว่าสองนักเตะสองคนเนี้ยคนไหนจะดีกว่าแต่ว่าในเกมมันก็พิสูจน์แล้วครับว่านักเตะสองคนนั้นคนไหนที่จะดีกว่ากันสิบสองนัดแปดประตูห้าแอสซิสต์ก็ไม่ต้องเถียงก็ได้เนาะว่าใครจะดีกว่ากันยังไงก็เจ้าแบงก์ก็ดีกว่าอยู่แล้วก็ดราม่าที่สามประเด็นก็มีประมาณนี้นะครับช้างศึกยี่สิบสามรายชื่อก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ประกาศรายชื่อยี่สิบสามนักฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็นผู้รักษาประตูนะครับหนึ่งเลยนะครับปฏิวัติคำไหมจากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดสองนะครับภูวดลพลสงครามสโมสรอยุธยายูไนเต็ดนะครับสามสรานนท์อนุอินทร์สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดส่วนกองหลังนะครับก็จะมีโจนาธานเข็มดีนะครับสโมสรราชบุรี เอฟ ซี ชินภัทรลีออนะครับสโมสรราชบุรีทิตาธรอักษรศรีนะครับสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี นิโคลัสมิเคลสันนะครับสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ศศลักษณ์ไหประโคนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสมิงคารพรหมสุภะสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี สุพนันบุรีรัตน์สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี แล้วก็เอเลียสดอเลาะสโมสรบาหลียูไนเต็ดนะครับส่วนกองกลางนะครับก็มีชนะทิพย์สงกสินนะครับสโมสร บี จี ยูไนเต็ดนะครับชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรสโมสรราชบุรีเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับสโมสรอุทัยธานีธีรดลฉ่ำรัศมีสโมสรการท่าเรือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี วีระเทพป้อมพันธ์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดสุภโชคสารชาติสโมสรคอนซาโดคอนซาโดเรซัปโปโรส่วนกองหน้านะครับก็จะมีธีรศักดิ์เผยพิมายสโมสรการท่าเรือปรเมศอาจวิไลสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดพาทริกกุตับสั้นนะครับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดและก็คนสุดท้ายนะครับสุพนัทเหมือนตาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับส่วนนักเตะคนอื่นนะครับที่มีคำถามว่าทำไมไม่ติดก็อย่างเช่นทางสุภชัยใจเด็ดเนี่ยครับก็น่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็กฤษดากลาแมนนะครับก็อาจจะยังไม่เข้าตาอิชินะครับส่วนกองกลางทิติพันธ์พุ่มจันทร์กับทางสารัชอยู่เย็นก็ยังมีการตั้งคำถามนะครับว่าพีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยดีกว่าสองคนนี้หรือเปล่าทำไมถึงไม่เรียกติดเข้ามานะครับส่วนทุกคนนะครับที่พยายามเชียร์เนาะทางด้านของกองหลังนะครับเคนเนตดูก็นะครับลูกครึ่งไทยออสเตรเลียนะครับที่อยากให้ติดทางด้านอิชิอินะครับล่าสุดก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่เรียกเคนเนตดูเก้าเข้ามาติดทีมชาติก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่จะเจอกับอัฟกานิสถานและก็ศรีลังกาล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยออกมานะครับว่าทางด้านมาซาทาดะอิชิอินะครับทางแม่ทัพของช้างศึกชุดใหญ่นะครับยืนยันไม่มีแผนการที่จะเรียกแคนนี่ดูก้อนะครับแนวรับลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัย สามสิบสอง ปีจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะเข้ามาติดทีมชาติในครั้งนี้อย่างแน่นอนเพราะเจ้าตัวยังเคยติดทีมชาติออสเตรเลียอยู่ในส่วนของกฎระเบียบแล้วก็ระยะเวลายังไม่ครบถึงห้าปีทำให้เป็นไปได้ยากที่จะเรียกเจ้าตัวมาติดทีมชาติไทยในชุดนี้ก็อิชิอิก็พูดสั้นๆนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม